สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ ทักทายเช้านี้นะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านมาดูพริกที่ปลูกในกระสอบนะครับ เริ่มจะติดเม็ดแล้วนะฮะ แล้วก็จะมาอัปเดตถั่วฝักยาวที่ปลูกในกระสอบนะฮะ ว่าตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูกันครับ เริ่มต้นนะฮะจากพริกต้นแรกนี่นะที่ปลูกในกระสอบตอนนี้เขาเริ่มจะ ติดเม็ดแล้วนะครับ มีขึ้นมาบ้างแล้วก็มีดอกประปรายนะฮะ นี่สวยงามนะกำลังจะได้เก็บกินแล้วครับ แต่ปัญหาก็มีเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินไปดูต้นเล็กๆนะฮะนี่คือพริกที่ผมได้ชำต้นไว้นะครับเป็นพริกกะเหรี่ยงเม็ดใหญ่นะที่เหลือยังไม่ได้ปลูกนะครับ ตอนนี้เหลือแต่ต้นนะฮะใบก็เริ่มจะหายไปหมดแล้วนะฮะ เพราะว่า เจอศัตรูของพริกนะมากินนะนั่นก็คือไก่นะ ไก่นะเยอะมากนะฮะตอนที่ปล่อยมาผมก็ไม่ได้ระวังนะไม่อยู่หลายวันนะพอกลับมาก็เจอแบบนี้ ไก่มาจิกกินใบ เสียหายหมดเลยนะครับแต่เขายังไม่ตายนะครับสามารถปลูกได้ครับ นี่นะฮะที่โดนไก่ จิกกินใบไปนะฮะบางส่วน ก็เกือบหมดต้นเลยนะครับก็ได้ทำการ กางมุ้งนะใช้วิธีกางมุ้งป้องกันไก่นะถ้าใครมีตาข่ายก็ ล้อมตาข่ายไว้ด้วยนะฮะที่เลี้ยงไก่นะฮะตอนนี้ก็คงจะไม่เป็นไรแล้วนะครับก็ต้องดูแลกันต่อไปนะรอแค่เขา โตนะ รดน้ำนะครับตอนนี้ ผมยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับก็แค่รดน้ำนี่ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้เขาแตกแขนงออกมา ยาวนิดหน่อยนะฮะเราก็จะเริ่ม บำรุงโดยการฉีดพ่นฮอร์โมนนะฮะแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกลงไปนะครับเพิ่มธาตุอาหารให้เขาหน่อยนะตอนเล็กๆให้เขาได้กินนะเพื่อที่แขนงของเขาจะได้เขียวงามนะฮะแล้วก็โตไวๆครับศัตรูของพริกนะครับที่เจอบ่อยๆนะส่วนมากจะไม่ค่อย เป็นหนอนนะมาเจาะใบพวกใบจะไม่ค่อยเจอปัญหาเกี่ยวกับหนอนส่วนมากจะเป็นพวกเพลี้ยนะเพลี้ยอ่อนนะพวกมดคันไฟพวกมดดำตัวเล็กๆนะที่เขาขนเพลี้ยมาใส่นะมา กินใบของเรานะก็จะเจอพวกนี้ส่วนมาก กับบางพื้นที่นะครับที่ปลูกอยู่ยังต้นเล็กๆยังเป็นกล้าพริกอยู่ ที่โดนถอนขึ้นมาแล้วก็โดนจิกกินใบอันนั้นจะเป็น นกกระจอกนะนกกระจอก เขาจะมาเป็นฝูงเลยนะครับมาถอนพวกกล้าพริกแล้วก็กล้าพืชต้นเล็กๆถอนทิ้งนะครับแล้วก็ใบพริกเขาจะชอบมากนะครับมาจิกกินจิกทิ้งนะฮะ ส่วนมากจะนกกระจอกครับ ต้นนี้ก็โดนไปเหมือนกันครับตอนแรกสวยงามนะแตกพุ่มกำลังสวยงามเลยนะครับเพราะว่าเอาไว้ข้างนอกนะเขาเหลืออยู่ต้นเดียวนะผมเอามาปลูก ก็เหลือแค่นี้นะฮะโดนจิกกินใบไปนะแต่ก็ กลับมาทันก็เอาเข้าเก็บในมุ้งเลยกางมุ้ง ให้เขาเรียบร้อยนะตอนนี้ก็น่าจะปลอดภัยแล้วนะครับ ครับต่อไปเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู ถั่วฝักยาวที่ปลูกในกระสอบนะฮะว่าสวยแค่ไหนครับ นี่ตอนนี้เขาพัน ไม้ที่ผมปักไว้พันขึ้นไปสูงมากแล้วนะครับแล้วก็ทะลุ ค้างขึ้นไปแล้วนะครับบางต้นนี่ปลูกไว้ กระสอบละ2ต้น ไซส์2ต้นแล้วก็มีกระสอบหนึ่ง ต้นเดียวนะเพราะว่า เม็ด ไม่เกิดนะฮะ ได้มาต้นเดียวก็ไม่เป็นไรครับ สวยงามครับ ก็ไม่มีเพลี้ยนะส่วนมาก ปราบเซียนมากนะสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกถั่วฝักยาวนะปลูกจำนวนมากจำนวนน้อยนะจะเจอก็คือเพลี้ยตัวดำๆเนี่ยชอบไป ดูดกินน้ำเลี้ยงของถั่วฝักยาวครับ การป้องกันนะครับผมเคยพูดไว้ในหลายๆคลิปแล้วนะครับการป้องกันก็คือเราต้องถอนหญ้าถอนพวก ศัตรู ออกให้หมดนะครับ พวกวัชพืชนะที่อยู่ในกระสอบออกให้หมดนะให้ปลูงไว้นะเด็ดใบ แล้วก็ที่สำคัญนะเวลาเจอ เพลี้ย เริ่มจะมาอยู่ใต้ใบให้เพื่อนๆรีบฉีดเลยนะครับก็คือสบู่ผสมน้ำหรือไม่ก็ผงซักฟอก ใช้ผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นให้ไวที่สุดนะอย่าเพิ่งให้เขาลุกลามไปนะถ้าเขาเยอะมากนะฮะจะเอาไม่ไหวนะ นี่เห็นไหมยังสวยงามเลยใบ ยังเขียวๆสวยงามนะฮะแต่ก็มีรอยกัดกินบ้างนะเป็นแมลง บางชนิดนะที่มา กัดกินใบก็ไม่เป็นไรนะฮะเราก็เดินดูทุกเช้าแล้วก็เย็นๆด้วยนะฮะเรามาเดินดูพอเริ่มเจอเพลี้ยเริ่มเจอมดนะเราก็จัดการเลยนะครับอย่าเพิ่งให้เขามาเยอะถ้ามาเยอะแล้วจะเอาไม่ไหวนะครับ ส่วนบวบนะก็ยัง มีลูกให้เก็บเรื่อยๆนะครับ ปลูกแค่นี้ก็ กินกัน ไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าดกมากนะครับ ส่วนการบำรุงถั่วนะผมก็จะเหมือนเดิมครับคือเราฉีด ฮอร์โมนนะอาจจะเป็นผงชูรสบ้างนะผสมเครื่องดื่มชูกำลังบ้างฉีดนะแต่ไม่บ่อย แล้วก็จะมี น้ำหมัก ขี้วัวนะที่ใส่บ่อยหน่อยนะจะเป็นน้ำซาวข้าวเพราะว่ามีทุกวันนะฮะก็ผสมน้ำบางๆนะแล้วก็รดทุกวันในกระสอบนะแม้จะเป็นพริกนะหรือ ถั่วฝักยาวที่ปลูกก็จะรดทุกวันนะครับ นี่นะครับพริกเริ่มติดเม็ดก็ รดได้นะฮะจะทำให้ พืชแข็งแรงพริกแข็งแรงแล้วก็ติดเม็ดติดดอกได้ดีครับ สำหรับการป้องกันแมลงนะหรือ การป้องกันโรคของพริกในช่วงนี้นะที่เริ่มติดเม็ดติดดอกผมก็จะผสมน้ำส้มควันไม้นะฮะใส่น้ำบางๆนะฮะแล้วก็ รด ไปที่ใบนะครับให้โดนต้นโดนใบนะโดนเม็ดพริกเลยนะฮะในช่วง เช้าๆนะครับรดไปเลยนะครับช่วงปากใบเริ่มเปิดนะในช่วงเช้ารับแสงแดดแล้วก็รดไปเลยนะครับอาทิตย์ละครั้งนะก็ประมาณนี้นะครับเพื่อป้องกันแมลงแล้วก็ป้องกันอาจจะเป็นเชื้อราเชื้อโรคนะครับ ที่เกิดกับพริกของเราก็สามารถลด ตามโคนนะผสมน้ำลด ต้นพริกลดไปให้ทั่วเลยนะฮะได้หมดเลยนะครับเพื่อป้องกันด้วยนะครับ เท่านี้ก็ไม่ค่อยมีแมลงมารบกวนนะฮะก็จะมีบ้างนะแต่ก็ไม่เยอะ พวกมดนะก็จะ ไม่ค่อยมีนะเพราะว่า เรา เดินดูทุกวันนะฮะก็จัดการถ้าเห็นนี่ก็ เจอนะน้ำผงซักฟอกนะฉีดพ่นๆนะเขากลัวมากนะฮะจะรีบหนีเลยนะครับ อันนี้นะฮะที่ผมจับอยู่จะเป็นพริกเม็ดสีขาวนะครับ แต่ ก็ยังติดเม็ดไม่เยอะนะเริ่มมีดอกนะฮะแล้วก็เริ่มติดเม็ด แต่ก็ยังไม่ดกเท่าไหร่นะครับประมาณนี้นะ นี่นะครับ เม็ดสีขาวๆนะสวยนะแต่ก็ยังไม่ได้ชิมนะฮะ เดี๋ยวให้เขาแก่กว่านี้นะจะเอาไป ลองทดสอบดูนะฮะรสชาติของพริกสีขาวจะเป็นแบบไหนนะฮะจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวลองทดสอบกันครับ ช่วงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับข้างล่าง โปร่งๆนะเราต้อง เอาใบออกนะให้ลมพัดผ่านแสงแดดส่องถึงนะฮะไม่เป็นที่หลบซ่อนของพวกแมลงต่างๆนะครับแล้วก็เอาวัชพืชออกนะที่สำคัญน้ำนะฮะเราต้อง ลด ทุกวันนะฮะลดทุกวันเลยนะอย่าให้เขาขาดน้ำนะเพราะถ้าขาดน้ำเนี่ยจะทำให้เม็ดพริกร่วงดอกร่วงนะฮะไม่ติดเม็ดเลยนะฮะพริกก็จะไม่ สวยงามนะครับ อันนี้นะครับ2กระสอบนะเดี๋ยวผมให้ดู2ต้นเลยนะครับจนได้ ใช้ เชือกมัดนะฮะใช้ ไม้นะฮะมายึดไว้นะฮะเพื่อป้องกันนะต้นเขาจะล้มนะเพราะว่าต้นเขาใหญ่นะนี่ทำไมผมถึงบอกว่า ให้ปลูกกระสอบละ1ต้นนี่เพื่อนๆดูนะความ เป็นพุ่มของเขานะฮะเด็ดยอดแล้วจะพุ่มใหญ่มากนะต้นเขาจะใหญ่นะจนได้ ใช้เชือกมัดไว้นะ ลมมานะเขาจะโค่นนะจะล้มมา เพราะว่าพุ่มเขาใหญ่นะฮะแล้วก็ต้นใหญ่ด้วยนะครับ ปลูกแค่2กระสอบก็เพียงพอนะสำหรับกินในครอบครัว ครับก็สำหรับคลิปนี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า พริกในกระสอบแล้วก็ถั่วฝักยาวในกระสอบไปถึงไหนกันแล้วนะก็เริ่มติดเม็ดนะฮะเริ่มได้เก็บกินกันแล้วก็สำหรับคลิปนี้คงต้องฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ